สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอคลิป เทคนิคการล้างเห็ดตับเต่าแบบประหยัดน้ำนะคะ เห็ดตับเต่าเป็นเห็ดที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ในน้ำหนัก 100 กรัม ให้พลังงานถึง 29 กิโลแคลอรี่ ในเห็ดตับเต่ามีน้ำเยอะ 91.51% วิตามิน 0.01% มีสรรพคุณทางยาช่วยบำรุงกำลัง บำรุงตับ บำรุงปอด และแก้ไขการไหลเวียนโลหิต ดับพิษร้อนในร่างกาย ช่วงนี้เห็ดตับเต่าออกนอกฤดูเยอะนะคะ วันนี้เอาเทคนิคการล้างเห็ดตับเต่าแบบง่ายๆ และประหยัดน้ำมานำเสนอค่ะ ติดตามชมได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องครูจารุณีด้วยนะคะ วิธีล้างเห็ดตับเต่าแบบประหยัดน้ำนะคะ จะทำการล้างอยู่2น้ำค่ะ น้ำที่1เทพอให้ท่วม เห็ดตับเต่านะคะ ใช้ภาชนะปากกว้างค่ะ เป็นกะละมังก็ได้ อันนี้ครูใช้ก้นลังถึงนะคะ ใช้วัสดุที่หาได้ในครัวเรือนค่ะ ก้นไม่ต้องลึกมากจะได้ล้างได้สะดวกนะคะ ล้างเห็ดตับเต่าออกทีละดอก เห็ดตับเต่าไม่มีดินติดนะคะ เพราะเวลาเก็บเห็ดตับเต่า คนเก็บเห็ดตับเต่าจะนิยมใช้มีดตัด บริเวณเหนือดินค่ะ แล้วใต้ดอกเห็ดตับเต่าก็ไม่เป็นครีบนะคะ เพราะฉะนั้น เวลารดน้ำหรือเวลาฝนตกดินก็ไม่ติดใต้ดอกเห็ดค่ะ เพียงแต่เอาเศษหญ้านะคะ เอามือถูๆให้เศษหญ้าหลุดออก ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ล้างน้ำที่ 2 เอาน้ำเทใส่ในกระมัง หรือในภาชนะปากกว้างนะคะ ประมาณท่วมดอกเห็ดค่ะ แล้วก็เอาดอกเห็ดลงล้างทีละดอก ให้เศษใบไม้ ที่ติดอยู่กับดอกเห็ดหลุดไปนะคะ ทีละดอกจนครบทุกดอก ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ก็สามารถนำดอกเห็ดไปหั่นชิ้นสำหรับแกงได้เลยนะคะ เห็ดตับเต่าเป็นเห็ดที่มีรสชาติอร่อยเฉพาะตัว มีรสหวาน กลิ่นหอม ออกเปรี้ยวนิดๆ บางคนก็แกงใส่กับใบมะขาม ใบผักแต้ว หรือใบออบแอบนะคะ ทำให้เพิ่มรสชาติอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจคลิปเกี่ยวกับการเพาะเห็ด การทำเชื้อเห็ด และการดูแลรักษาให้ดอกเห็ดเกิดนอกฤดู กดติดตามไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ